ครับ ขาย ที่ดิน สวยๆ จำนวน หนึ่งไร่ ถม ที่เรียบร้อย อยู่ใจกลางความเจริญของ อำเภอหนองกุงศรี จังหวัดกาฬสินธุ์ ติดถนนใหญ่สี่เลน ทางเส้น หนองกุงศรี ไปท่าคันโท อำเภอท่าคันโท นี่นะครับ ถนนสี่เลน แห่งความเจริญกำลังจะมาเยือนห่างจากธนาคารกรุงไทย ห้าร้อยเมตร ครับ ห่างปั๊มน้ำมัน พีที สองร้อยเมตร ย่านความเจริญของเขตอำเภอหนองกุงศรีถนนสี่เลนนะครับ จำนวนหนึ่งไร่ ครับพาเดินไปดูครับที่สวยมากครับ ทำธุรกิจการค้า ในเขตอำเภอหนองกุงศรี ประชากร แสนกว่าคน แหล่งชุมชน ที่มี การค้าขายที่เจริญมากครับ ในเขตอำเภอหนองกุงศรี ธุรกิจดีครับ ไม่ว่าจะเป็น อ้อยมันสำปะหลัง ยางพารา เลี้ยงปลาในกระชัง ธุรกิจการค้า ดีนะครับ ธุรกิจรถยนต์ ธุรกิจอู่ซ่อมรถ ธุรกิจการค้าต่างๆครับเจริญรุ่งเรืองมากครับ ด้านหลังนะครับ พาดูด้านหลัง สามารถขยายกิจการ ได้อีกเยอะมากครับ ที่ข้างๆยังว่างอยู่ เราสามารถซื้อเพิ่มเติมได้ ถ้าหนึ่งไร่ มองว่า ยังไม่เพียงพอ ต่อการทำธุรกิจใหญ่ๆ ครับ ด้านหลังครับ ที่ดินถมเรียบร้อยครับ ไม่ต้องถมอีก ถมที่ไว้ให้เรียบร้อยนะครับ ที่ด้านข้างนะครับ ที่นาด้านข้าง ครับ ของเราถมขึ้นมาสูง ครับ ด้านหน้าเป็นร้านอาหาร อยากได้มาแวะชมติดต่อได้นะครับ ที่เบอร์โทร เขียนไว้ด้านหน้านี่แหละครับ เจ้าของขายเองครับไม่ผ่านนายหน้า อยากได้ที่สวยๆ ราคาถูกๆ ที่อำเภอหนองกุงศรี จังหวัดกาฬสินธุ์ ออกไปถนนใหญ่ครับ ด้านขวามือนี้ถนนสี่เลน ไปเส้นหนองกุงศรีท่าคันโท เส้นด้านซ้ายมือเข้าอำเภอหนองกุงศรี ด้านหน้าเป็นปั๊มน้ำมันพีที แล้วก็ธนาคารกรุงไทยที่มองเห็นป้ายนะ สวยงามมากครับ ถ้าอยากได้ ติดต่อได้นะครับ